ตลาดนัดที่ท่าดินแดงนะคะ ของเพียบเลย วันนี้แม่ค้ามาตั้งกันเช้านะเพราะว่า แดดยังไม่แน่นแล้วทุเรียนเจ้านี้เป็นทุเรียนที่ขายดีนะ แต่เสียดาย ยังไม่สุกอ่ะ ยังไม่สุก อันนี้มันจะป้ายยาเยอะ ร้านนี้ก็ขายดีนะเนื้อเนี่ย
เอ๊ะแกอยู่ไหน
ไก่อบ โอ้โห กุ้งแม่น้ำ จานละ100ครึ่งโล50เอาขนุน เอาให้30
ผงอะไรจ๊ะ
ค่ะ
ใส่ผงอะไรดีคะ
ไม่ต้องใส่
ใส่เกลือไหม
เกลือก็ไม่ เป็นคนชอบกินมันฝรั่งทอดเนาะ จะเป็นเจ้าเดียวกันกับที่ขายที่
คนละเจ้าค่ะ
เหรอ
แต่ว่าสูตรเดียวกันแม่
อ๋อ ขายชุดเท่าไหร่คะ
50กับ60
เหมือนกัน
เหนียว เหนียวนุ่มครับไม่มีก้างด้วย
ถ้ากินแกงลูกชิ้นปลากรายเนอะ
ปลากรายแท้แต่ว่ามันเป็นปลากรายเลี้ยง ไม่ใช่แบบว่า
ใช่เดี๋ยวนี้
แต่เหนียวเหนียวดีครับ
ที่นครปฐมมั้ง เอาใส่
ใส่อะไรครับ แม่รวมไหม
ไม่ สองชุดอะชุดละ50
ใส่ผักอะไรครับ
ตลาดมีของกินเยอะนะ เริ่มติดแล้วดูกระดาษก่อน ควันกระหม่งสูงเฉงเลย
หลายอย่างอยู่แต่มันเป็นส่วนมากมันเป็นกับข้าว
ขนมครกก็น่าทาน ยำสารพัดยำ ซาลาเปาทอด เคยกินแล้วซาลาเปาทอด เนี่ยตลาดนัดบ้านๆอ่ะโอเคเลยนะ เดินอย่างเงี้ยได้หลายอย่างนะ จริงๆจะข้ามไปเยาวราชนะทำไปทำมาไม่ต้องข้ามละ คือเดินอยู่แถวเนี้ยแหละ <laughs> ดูนะแล้วก็สนุกดีด้วย ขายอย่าง อ๋อไก่ต้ม จริงๆเป็นคนชอบกินทุเรียนไอ้โรตีนะ แต่เห็นเขาขายแล้วแบบ ดูแต่ทอด ลูกก็เริ่ม ทำไมปูมันถูกจัง เฮ้ยหมึกไข่ก็น่ากิน เห็นไม่ได้นะ
ไม้ละ10 บาทเลยจ้าไข่ปลาหมึกค่ะ
ไข่แท้ปะเห็นมีทุกเจ้าบอกว่าแป้งแป้ง <laughs> เวลาเราไปอ่ะไปซื้ออ่ะ
ไข่หมึกย่างใบตองจ้า
นิดเดียวนะคะพอ ไม่ชอบรสจัด ฝั่งนี้ไปหมึกปิ้งฝั่งนู้นปลาไอ้ไข่หมึกทอด อันนี้ปลาต้ม ขอบคุณค่ะ นี่ปลาทอด มีทุกอย่างเลย อืม ฝั่งนู้นก็มีนะ ปลานิลเหรอ 100 120ปลากระพงก็มีนะ
ต้องลองชิมลองชิมของเขาไม่ของเรา ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีจ้าวอฟเฟิล
อ่า ปลาหมึกเหนียวมากเลย กินไม่ได้เลย
โดนแล้วล่ะ เอ๋
ถุงเท่าไหร่คะ
30 กับ 40 30 กับ 50นี่50อันนี้30
เอา50 บาท เอามา50พอดีเมื่อกี้ตังค์ทอนนะ เอาถุงหนึ่ง
แบงค์500แบงค์100แบงค์500ก็ได้หนู
มันเยอะไหม ไก่ทอดเนี่ยชิ้นละ10 บาทเนาะ ฝั่งนั้นขายอะไรอ๋อเนื้อ เนื้อมันคงจะเยอะค่ะ มีทุกอย่างเลยนะซูชิก็มีซูชิแซลมอนด้วย ชิ้นละ10 บาทเอง
หมอนทอง60โอ้ยทุเรียนโลกกลัว2 โลซะบ่
160นี่เจ้านี้จะถูกเจ้านั้นจะ แต่ไซส์ใหญ่107อันนี้106
มันบ่ได้ใส่